แกหยุดร้องไห้ได้แล้ว ตั้งสติ ตั้งสติสิ แล้วคิดว่าจะต้องทำยังไงต่อ
หนูไม่รู้อะแล้วแต่พี่พีทเลย
แกก็ไปบอกผัวแกสิเรื่องลูกของแก คนเป็นถึงด็อกเตอร์คงไม่ใจหมาใจทรามทิ้งลูกตัวเองได้ลงหรอก
หนูไม่กล้า
ไม่กล้า แกไม่กล้าแกพูดออกมาได้ยังไงฮะ ที่แกไปกับเขาเนี่ยปล่อยตัวให้เขาทำไมแกกล้าฮะ หรือว่าแกที่ไม่กล้าเนี่ย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่รับใช่ไหม ตอบมาสิใช่ไหม
เขาต้องรับสิ เขาบอกว่าเขารักหนูเขาก็ต้องรับสิ
มั่นใจหรือไง มั่นใจใช่ไหมว่าเขารักแกอะฮะ
เขารักหนู เราเจอกันตั้งหลายครั้ง แล้วเขาก็เป็นสุภาพบุรุษด้วย พี่พีทได้บอกครูใหญ่ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
แกจะบ้าหรือไง แกให้ฉันแบกหน้าไปบอกครูใหญ่เนี่ยนะ เขาไปถึงครูใหญ่แกคิดว่าใครจะเชื่อฉัน ฉันเป็นใคร ฉันอีงามพิษผู้หญิงที่ร้องเพลงอยู่ในบาร์ผู้หญิงที่หากินกับผู้ชาย ฉันไม่แบกหน้าไปให้เขาไล่ตะเพิดออกมาหรอก แกต้องหาทางไปคุยกับผัวแกนู่น
หนูไม่รู้จะติดต่อเขายังไงอ่ะ
อีชอน แกไม่รู้ว่าแกจะติดต่อเขายังไง แล้วแกปล่อยตัวไปให้เขาแกถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมแกถึงแก อีน้องเวรทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ทำไม
เอามันออกก็ได้เนี่ยเอามันออกเลยเอามันออกเลยพอใจไหมพอใจหรือยังพอใจไหม
นอกจากแกจะใจง่าย แล้วแกยังใจบาปทำแบบนี้ได้ลงคออีกเหรอฮะ แก ไปตั้งสติให้ดีๆ แล้วคิด ว่าจะทำยังไงต่อ
ตกลงงามชื่นเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ท้องอะสิ
แน่ใจเหรอคะ ให้หมอตรวจหรือยัง
ฉันมั่นใจค่ะ เพราะว่ามันบอกฉันจากปากของตัวเอง
น่าเสียดายจะเรียนจบอยู่แล้วแท้ๆ อันนี้ ตกลงต้อง แต่งงานด้วยเลยใช่ไหมคะ
ก็คงต้องแต่งงานแหละ ถ้าผู้ชายเขายอมนะ
ทำไมล่ะคะ
ผู้ชายเขาไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ถ้าคนอย่างเขายอมมาแต่งงานด้วยเนี่ยมันก็อัศจรรย์แล้วล่ะ
แต่ว่าเขาเป็นพ่อของเด็กนะคะ เขาคงไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหรอกค่ะ
ครู จะบอกอะไรให้นะ ไอ้ความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในตัวผู้ชายทุกคนหรอกนะ เวลาผู้ชายมันอยากได้ผู้หญิงเนี่ยมันไม่มานั่งคิดหรอกเรื่องครอบครัว เรื่องการรับผิดชอบเรื่องแต่งงานมันอยากได้ตัวเข้าใจไหม มันไม่ได้อยากจะเป็นพ่อคนมันไม่ได้อยากจะเป็นผัวของใคร
คุณงามพินคะ พอจะบอกดิฉันได้ไหมคะ ว่าเขาเป็นใคร เผื่อว่าดิฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง
บอกก็ได้ค่ะ แต่ว่า เขาก็คงไม่ยอมรับ โดยเฉพาะพี่สาวของเขา
พี่สาว
พี่สาวของผู้ชายที่ทำให้งามชื่นท้อง คือครูระตี